สบายดีพี่น้อง โอ้ กรุงเทพเทิงฝนเทิงลมครับ ตอนนี้ ตกหนักคัก พู้นน่ะ หนักคักหนักแน่ แถวบางเขนครับ ออกไปไสก็บ่ได้ ตกหนักคักครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังแหน่เด้อ อย่าออกไปตากฝน เดี๋ยวมันสิไข้ครับ ไข้ช่วงนี้มันยากครับ เดี๋ยวเขาสิหาว่าเป็นโควิดเด้ อยู่นี่ตกเทิงฝนเทิงลม มืดฟ้ามัวดิน ตกยามมื้อเว็น ก็ดูแลสุขภาพกันครับ อย่าออกไปตากฝน เดี๋ยวมันสิไข้ เอา ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ